ท่านเลนข้าว่าท่านเดิมพันสูงมากเกินไป ถ้าหากพวกเราทำกำไรไม่ได้ตามทันเวลาก็โรงเตี๊ยมจะถูกยึดจริงๆนะ
พ่อรู้นะว่าเจ้ามั่นใจในตัวเอง แต่เจ้าน่ะมั่นใจจริงๆใช่ไหมกับสิ่งที่กำลังจะทำ ฉันรู้นะว่ามันเสี่ยง แต่มันก็เป็นโอกาสเดียวเท่านั้นที่เราจะรอดพ้นจากสถานการณ์แบบนี้ คือทำให้โรงเตี๊ยมของเรากลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนจะต้องการเข้ามา พ่อคิดว่าคนอยู่ที่นี่ไม่ได้อยากกินของดีๆกันเหรอครับ เฮ้ย ข้าน่ะเชื่อใจเจ้านะลูก แต่หมู่บ้านนี้มันเล็กเกินไป เราไม่มีลูกค้า ไม่มีคนเดินผ่านเลยด้วยซ้ำ แบบนี้เราจะหาเงินมาจากไหน ใช่ พวกเขาน่ะจน แต่พวกเขาก็มีความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกัน ถ้าหากเราสามารถทำอาหารที่พวกเขาสามารถกินได้ แต่ยังสามารถจับจ่ายโดยใช้ราคาเดิมล่ะครับพ่อ แน่นอนพวกเขาจะกลับมาหาเราเอง ขนมปังเนยกระเทียม และสเต็กสูตรพิเศษครับ
แต่ขนมปังมันเป็นเรื่องปกติที่มีทุกโรงเตี๊ยมอยู่แล้วนี่
ใช่ แม้ว่ามันจะเป็นขนมปังตามปกติที่เราคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครทำให้กลิ่นของมันหอมและรสชาติเข้มข้นขึ้นใช่ไหมล่ะ พูดไปเดี๋ยวจะไม่เชื่อ งั้น เอลลี่ ฉันขอเนยหน่อยสิ ฉันว่าห้องครัวจะต้องมีอยู่แน่ๆ
เนยกับกระเทียมมีนะ แต่ว่าเอาไว้สำหรับทำกับข้าวเท่านั้นเอง
ดี นั่นแหละเอามาเลย พร้อมกับกระเทียมด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูแล้วกันว่าขนมปังธรรมดาที่เรากินกันเนี่ย มันจะกลายเป็นเมนูที่สุดยอดได้ยังไง ก่อนอื่นจะต้องสับกระเทียมให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก่อนที่จะนำมันไปผสมกับเนยแล้วละลายในกระทะ เพียงเท่านี้กลิ่นของมันก็จะเริ่มกระจายไปทั่วห้องแล้ว
เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ทำไมกลิ่นมันหอมได้ถึงขนาดนี้
ข้าไม่เคยได้กินอาหารที่มันหอมแบบนี้มาก่อนเลย เฮ้อเฮ้อแค่นี้นะไม่พอหรอก ปกติพวกเรากินกันแต่ขนมปังแห้งๆแล้วดื่มน้ำตามใช่ไหมล่ะครับ นั่นแหละมันเลยเป็นปัญหายังไงเรา ดังนั้นเราเลยต้องทาเนยกระเทียมลงบนขนมปังยังไงล่ะครับ แต่แค่นั้นมันยังไม่เพียงพอ เพราะจะต้องนำไปย่างบนกระทะร้อนๆด้วย เพียงเท่านี้กินเนยกับกระเทียม มันก็จะเริ่มหอมหากใครได้กิน ก็แทบจะหยุดไม่อยู่เลย เอาล่ะ ได้เวลาลองแล้ว
ขอลองหน่อยนะ อะไรกันเนี่ย ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม รสชาติเข้มข้นของเนยกับกระเทียม มันเข้ากันสุดๆไปเลย จริงเหรอ ที่มันคือขนมปังที่เราทำกันเมื่อกี้
เห็นไหมล่ะ ขนมปังแห้งๆ ที่ไม่มีใครสนใจมันเลย สามารถกลับกลายเป็นเมนูที่น่าจดจำได้ เพียงแค่รู้วิธีทำให้มันอร่อยขึ้นเท่านั้นเอง เจ้าคิดว่าเราจะสามารถดึงดูดลูกค้าโดยใช้เมนูนี้ได้จริงๆอย่างนั้นเหรอลูก แน่นอนอยู่แล้วครับ เท่านี้มันไม่พอหรอก ดังนั้นเราเลยต้องมีเมนูหลักยังไงล่ะครับ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้มากกว่านี้ และนั่นก็คือสเต็กเนื้อหมักพิเศษนั่นเอง แต่เท่านั้นน่ะมันไม่พอหรอกนะ เพราะเราจะต้องทำเทศกาลอาหารพิเศษด้วยยังไงล่ะครับสำหรับคนในหมู่บ้านโท โดยจะใช้เมนูขนมปังนี่แหละเป็นการเรียกคนก่อนเพราะมันเป็นเมนูที่ประหยัดหากเราสามารถดึงลูกค้ากลุ่มแรกเข้ามาได้แน่นอนครับว่าหลังจากนั้นในเมื่อของอร่อยก็ต้องมีปากต่อปากใช่ไหมล่ะครับเพียงเท่านี้โรงเตี๊ยมของเราก็จะไม่มีวันล้มสลายแล้ว ข้ารู้มาว่าพวกเจ้ากำลังทำเมนูใหม่กันอยู่ใช่ไหมแต่โรงเตี๊ยมนี้ไม่มีใบอนุญาตการค้าใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่า นั่นไงคิดไว้อยู่แล้วมันปล่อยเราได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวเห็นดีกันแน่นอน